สวัสดีค่ะพี่น้อง มาแล้ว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 พี่น้องค่ะ หลังจากที่ไข่ไปสองมือบ่ได้มาลำโอ้ยคิดฮอดเวทีคิดฮอดคนเบิงคิดฮอดหมอลำคิดฮอดสุอยางสุแนวค่ะพี่น้องค่ะโอ้โอ้ยนี่บ่กันเป็นหมอลำสัมพอมันคือเศร้าบ่ได้ล่ะพี่น้องค่ะค่อยลาสองมือน้องข่อยก็คิดฮอดพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องคิดฮอดหมู่ร่วมงานคิดฮอดเบิดทุกคนค่ะพี่น้องมื้อนี้กลับมาแล้วค่ะ ก็จะไปถามหมู่ว่าหมู่คิดฮอดข่อยบ่คือข่อยคิดฮอดหมู่บ่เราก็จะไปถามเด้อพี่น้องเด้อมาจะพาไป เรื่องใดคิดฮอดข่อยบ่
ซื่อๆอยู่
คือว่าเงาว่าหยังแท้ ว่าคิดฮอดบ่
บ่ บ่คิดฮอด
เจอน้ำนะคะจากกันไปสองวันนะคะ
จากกันไปสองวันเหมือนจากกันนานสามปี จดหมายไม่มีคนดีน้องไม่เข้ามา
อืม
เขาลือว่าเธอกินเสีย
ฮะ
ฮะ
กินสาบตัวเหรอ เฮ้ยได้เจอกันนะครับวันนี้กลับมา เต็มที่
เห็น
เริ่มต้นใหม่ การรักษาพักฟื้น
ตำแหน่งอยู่ได้ไม่นานแต่ตำนานจะอยู่ตลอดไปค่ะ เป็นยังไงคะเมื่อคืน
สร้างตำนานเลยค่ะ ปีหน้าต้องมีโชว์ให้สองสาวดิ <laughs> เพราะว่าไว้รอ ปีหน้าต้องมีโชว์น้องยาลิบนี่
ยองหัวว่าสัน ตอนสุดท้ายอันตอนนั้นท่อนสุดท้ายฉันคิดพออันอีวิกกี้ร้องอันแรปอันนั้นไหม
โอ้ มามาทันหน่อยสิ
แรปเพลงอันอืม
โอ้นันแต่ก็นาน สร้างตำนานบทใหม่แล้วค่ะ
สร้างตำนานบทใหม่นะคะ
นี่เจอกันงานใหม่ขอนแก่นซื้อกำไรแขนฝากขาชุมแพค่ะ
เพลงตอนนั้น
เจอเลย
หาจอดยาก เพื่อนว่าจอด
เจะลองจะได้ลองแทน
ตั้งกราชา
จะลองแทนดูอยู่ดอก
เออจะได้ลองทั้งอีกหลายงานอยู่
เพราะว่าจะได้ละ
เปลี่ยนสูตรพร้อมเด้เมื่อวานนี้
เออเบิ่งอยู่เบิ่งกับอีกกล้องกับหัวอีกกล้อง
ซุ่ม
ตลกกับหัวเด้อ
ซุ่มนั้นกับหัวซุ่มนั้นเชี่ยว่าซั่น
เออ
มาแล้วแม่มันมาแล้ว
<laughs> คิดถึงไหม
คิดถึง
<laughs> มันขึ้นได้ไปยังไงเงาวะ
มากเลย
เงาวะว่าพี่ตามอ่ะ
เหงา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  มันคนลนเลย หน้าไปเตียนเป็นคนลน จอดรถไหนเนี่ย
เออ ขา
จอดรถไหน
จอดอยู่อยู่ไหนเฮ้ยอยู่โรงพักถูกไหม อยู่โรงพักบ่ สวยมากเลยอุ้ยมันแอร์โฮสเตสมาก
วันนี้เขาไปเขาไปถ่ายรายการ
ที่ ป๊าด จัดหนักเต็มเต็มพร้อมเตรียมพร้อมเนาะ มึงก็จะไปสัมภาษณ์อาจารย์มือกลองประจำตัวค่อย
ไม่มันไม่ออกใจอยู่
ชื่อฮอดข่อยบ่
กินฮอดอีหลี
เมีย ชื่อฮอดข่อยบ่ <laughs> พอมีผู้เต้น เมีย เมื่อไรวะ
บ่ได้นอนแต่เมื่อคืนนี่
บ่น้ำได้คิดฮอดโอ้กูบ่คิดฮอดน้องกูแท้
ไปนะไปโจมยังก่อนทั้งหันโอ้ยไปกินยังกูจัดบ่อ้าคน
น้ำ
แล้วคิดฮอด
บ้านอยู่
แล้วชื่อฮอดข่อยบ่
ไปร้องเพลงอะแม่
ผมถามแล้วแล้วว่าเราบ่คิดฮอดข่อยเด้
เฮ้ยเพิ่นเว้าโพดอ่อนว่ากูคิดฮอดน้องไปเด้
จังซี ฟาดหลังเวทีคือเลิศแท้ปูผมแดงผมอย่างเท่
มันจับได้อยู่แต่ว่าเขาต้องการเฮ็ดเป็นตำนานไงเขาก็เลยต้องเขาต้องการสร้างตำนานคือคันเขาลองถือเบอร์สความก็สิเป็นตุ๊บตั๊บไงเขาก็เลยต้องต้องฉีกท่อนสุดท้ายเพื่อที่สิเต็ม
เออ
TikTok ค่ะ
มาเลยเหรอที่ละ
มาแล้วคิดว่าข่อยบ่
คิดฮอดมึงอยู่
คืออยู่
อีน้ำไปจมหามึงแหม
อุ้ยจะจมอยู่ไหนดอกว่าจมจะเที่ย
เออ
พ่อจึงบ่คิดฮอดโอมอีน้ำเอ้ยเอาว่าพ่อลุง
ข่อยละเบิ่งไล่สดข่อยละคิดฮอดหมู่อ้อมอ้อม
ไปพุ่นเอ็นพ่อลุงจะไปพูดเจ้าเหงาบ่พะนะ
เออ
โอ้ยเหงาอยู่แล้วคือฮอดมันสนอกมันตายแค่เนี้ยสนอกโอ้มันเศร้าแค่เนี้ยสนอก
เฮ้ย ฟันตายยังดีๆอยู่
พ่อลุงไอแม่มื้อเนี่ยมันขึ้นกินข้าวกับก้อยกุ้ง
นี่ นาราการสองของข่อย
ซุมื้อซุมื้อเศร้าแล้วเนี่ยมื้อคืนไม่กินก้อยกุ้งกับพ่อเออีก
ดีนั่นน่ะมื้อนั้นข่อยกินกล้วยกุ้งเหรอแม่น้ำ
โอ้ยเศร้าเศร้าเศร้ามันเนี่ย
บ่ได้เกี่ยวกันหรอกก็ยังบ่เป็นหยัง
โอ้ยจากมึงมึนเนาะนี่เป็นหยัง
อย่าพอเมื่อวันนี้ใช้เวทีของอ่าหนูพานพิเศษศิลป์นะคะเวทีกลางครับพี่น้องค่ะมาแล้วมาแล้วโอ้ยูทูบอีกช่องหนึ่งมาแล้วพระเอกกุ้งธินกรค่ะ
สวีดัสสวัสดีครับ แมวล่ามาแล้วแมวล่า
เป็นไรคอยท้ายเจ้าไปมื้อนั้นน่ะ
เอาดิ
กระแสตอบรับดีบ่
ดีครับผม
คนเรียกร้องมาหลาย
เขาเจ้าอั่นตัดลงไปลง TikTok ไลฟ์ครับ
เอ อ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณตุ๊บตั๊บ Official
เป็นไงชื่อว่าข่อยบ่
เอ้าคือไทยต่ำกัน
ชื่อว่าข่อยบ่
กินฮอดอยู่
พอเห็นข่อย
อีตุ๊บตั๊บคือแม่นนานเศร้าแม่นำว่า <laughs>
<laughs> เพิ่นว่าได้เพิ่นเห็นในติ๊กต็อกอยู่
เคยมาบ่เคยมาจักเทื่อบ่เคยมางานไหมขอนแก่นจักเทื่อบ่
ฮะ
เคยมางานไหมจักเทื่อบ่
แม่
เต้
ตะกี้เรียนนาฏศิลป์ก็ได้มาฟ้อนกลองยาวสุปีสุปี
เต้ ไอ้อยู่ขอนแก่นบ่เคยมาเที่ยวงานไหมขอนแก่นจักเทื่อนี่เทื่อแรกเดะนี่
อ๋อ
คันบ่ได้มาลำก็บ่ได้มางานใหญ่แรงแหม
เรียนมมสอนมาล้ำงานอ่ามาล้ำกลองยาวมาเรียนใช้ผ่าสอันใช้ผ่านเขามาฝ่ายมาแม่ครู่ว่าแม่
อืม ดีดีดีขึ้นไปบัดนี้เพิ่นเป็นไข้พี่น้องลาลาจักมื้อก่อลาสองมื้อ
คือว่าคือว่าใส่ เป็นเมื่อยๆเป็น หายใจฝืดเครื่อง
อืมหายใจโอ้
<laughs> ต้องการเงิน
โอ้
เงินฝืดเครื่อง
เงินฝืดเครื่อง
<laughs>
ใส่เวทีกลางนะครับมื้อนี้นะครับผม
เวทีกลางเป็นจังไดเนาะมื้อนี้เนาะรอลุ้นรอติดตามค่ะ
ครับ ไปแล้ว บ๊ายบายคร
บ๊ายบายเอ้า
ั บ
ซุ่มอีหยังเนาะไปเบิ่งก่อน <coughs> อ้าวซุ่มวันเกิดแต้วหยองตัวมื้อนี้พี่น้องโอ้ยโอ้ยสวยสวยงามค่ะสวยงามก็เฮ็ดดีแท้พี่น้องค่ะโอ้ยเฮ็ดดีหลายเฮ็ดดีหลายเฮ็ดดีหลาย ดีหลายพี่น้องดีหลายดีหลาย
ยังไม่ได้ทำเหมือนกันนอนอย่างเดียวเลย
เป็นไงคิดถึงหนูไหม
คิดถึงมากเลย หายแล้วเหรอ
ใครแน่แล้วเหลือเหลือไอคอกแคกคอกแคก
ไม่มีใครหยุมหัวเลย ไม่มีใครให้หยุมเลยเมื่อคืนอ่ะ
ตัดตัดอันนั้นออกเลยดีตัดบทนั้นออกเลย
ว่าสิเล่นเองแล้วว่าสิเล่นกาซีแล้วก็เรียกไปเล่นตุ๊บตับ
คิดฮอดหลายเบื้องไรสดก็คิดฮอด
หอดหลาย
เบื้องไรสดอยู่บ้าน
แล้วน้องลี่ก็มาเมื่อนี้ล่ะ
ใจวีใจว่อนอยากไปหาเงินหรอก
คิดฮอด
การอะไรได้วู้ไม่อยากไข่เลยการไม่มีโลกคือลาภอันประเสริฐ
แมน
ลองขึ้นมาล่ะวันนี้เจอเลยจ้ะโอ้ยแต่ว่าไม่ได้ล่ำเนาะมื้อนี้เนาะ
เจอ ยุ้มก็ได้มารับกับยุ้มได้
เสียดาย <laughs> ร้ายมากกาจีไปได้คิดฮอดใครบ่
ฮะ
คิดฮอดใครบ่
ที่ฮอดแล้วเนาะสู
<laughs>
เฮ้ยน่าเป็นตลกแทนมึงกูว่าภาษาอีหามึงร้องเพลงแทนมึงแหม
เออ
เถื่อน
เอออันนี้จะไปตีนกันแล้วไปหัวแล้วไปเบิ่งเนี่ย
เออถือโน้นลงไปพ่อแม่สู
ฮะ
ถือโน้นลงไปพ่อแม่เนื้อพ่อหน่อยแม่โอ
เออเออ้
ยแต่ว่าจะเรียนจะเรียนแทนมึงกูตีนยาวนั่นบ่
สู้ชีวิต <laughs> เออไปหัวก่อนจะว่าแต่จะตีนกันตายพยายามเลี้ยง
มันก็มาเตรียมกูที่ว่าเสียกูเล่นแทนมึง โอ้ย
ต้องคิดฮอดอีกหน่อยแน่นอนเลยต้องเหงา
ที่หอดน้าสูมันต้องครบแกงมันนี่แล้วมันสิมวน
เออนั่นล่ะเอาแต่งหน้าแล้วไว้แท้
สวัสดีครับ
คิดถึงไหม
คิดถึงมาก โอ้ยมื้อนี้สิมีคนนั่นมาเป็นสีสัน
นั่นบอ
แบบอายุวัยเดียวกันอยู่ทั้งเวทีแล้ว
คิดถึง คิดถึงเด็กน้อยไหม
คิดถึง
<laughs> ขาดสีสันไปเลยตีขาดสีสันไปเลยตี
ขาดสีสันแต่ว่าคนวัยเดียวกันแหมเอออายุคล้ายๆกัน
เออ อันนี้ก็คิดฮอดหมูคือกันคิดว่าชุดใหม่อีกแล้วบาด
ป้า
พระเอกร้อยสูตรต้นอ่ะ
ขวดใหม่ขวดใหม่ขวดใหม่ก็ได้ชุดมาได้ขวด
ขวดโว้ย ขวดไม่ซื้อกระพัง
ข้าว ข้าวเพิ่งผัดมาใหม่ๆด้วย
เขาอันขวดน้ำไม่ซื้อกระพังเหมือนเขาสูตรไม่พุ่นน่ะ
มาตาม
<laughs> กระซางสิ